สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับครัวน้ำทิพย์ เมนูสำหรับวันนี้ก็คือตำไหลบัวกุ้งสดค่ะ เริ่มต้นที่ใส่กระเทียมนะคะ เราจะใช้กระเทียมกลีบเล็กนะคะ หลังจากนั้นก็ตำให้แหลกค่ะ ต่อด้วยพริกแห้งค่ะ ตำให้ทุกอย่างแหลกเข้ากันนะคะ ต่อด้วยพริกแดงจินดาค่ะ แล้วเราก็ตำต่อไปนะคะ ตำพอพริกแดงจินดาของเราแหลกแล้ว จากนั้นให้ใส่ผงชูรสค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำปลา น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าเราจะใช้น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ จากนั้นก็ตำให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ แล้วเราก็จะใส่มะเขือเทศค่ะ ต่อด้วยมะนาวค่ะ และตำทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ น้ำส้มตำของเราเข้ากันแล้ว แล้วเราก็ใส่กุ้งสดลงไปค่ะ เราจะใช้วิธีคนนะคะ คนให้น้ำส้มตำเคลือบตัวกุ้งสดนะคะ หลังจากนั้นถึงใส่ตัวไหลบัวลงไปค่ะ แล้วตำให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับตำไหลบัวกุ้งสด ตักลงจานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ตำไหลบัวใส่กุ้งสด พร้อมตั้งโต๊ะรับประทานแล้วค่ะ อย่าลืมเอาไปทำตามกันนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ